สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Toze Channel นะครับผมพบกันได้นะครับทาง YouTube ช่อง Toze Channel แล้วก็เพจ Thailand Max นะครับผมเหมือนเดิมครับ เช่นเคยนะ วันนี้เรามาที่โซนภาคเหนือตอนล่างกันบ้างนะครับ หรือว่าภาคกลางตอนบนนั่นเองนะครับผม ก็มี 9 จังหวัดด้วยกันนะ หวยวิเคราะห์กันยาวๆครับวันนี้นะ ก็มีอุทัยธานี นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ พิจิตร กำแพงเพชร ตาก สุโขทัย พิษณุโลก และอุตรดิตถ์นะครับผม อุตรดิตถ์ อิตรดุษ 9 จังหวัดด้วยกันนะครับ ก็เริ่มกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์กันก่อนเลยดีกว่านะครับไหนๆก็พูดถึงอุตรดิตถ์แล้วนะครับผม มีผู้สมัครนะครับ3คนด้วยกันนะครับผมหมายเลข1คุณชัยศิริสุภรักษ์จินดาอดีตนายกอบจ.นะครับหมายเลข2คุณโปรยสมบัติหมายเลข3ไม่ใช่หมายเลข3หมายเลข4จริงๆมี4คนใช่ไหมแต่ว่าหมายเลข4มาแรงนะครับคุณปนวัฒน์นาคมูล ให้จับตาดู1กับ4ครับชัยศิริกับปนวัฒน์ใครสักคนที่น่าจะได้ชัยศิริอาจจะป้องกันแชมป์ได้หรือจะเสียแชมป์ไปกับปนวัฒน์ก็ได้ครับ รอดูกันนะครับผมตรงกำแพงเพชรครับเมืองกล้วยไข่ เมืองเฉาก๊วยชื่อดัง ที่ชื่อว่าชากังราวนะครับผมก็เป็นชื่อเดิมของกำแพงเพชรนั่นแหละนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือนครชุมก็ได้หมายเลข1คุณสุนทรรัตนากรเป็นญาติกับทางคุณวราเทพรัตนากรนะครับอดีตสสพรรคไทยรักไทยหมายเลข2คุณปฐมภพปราการชัยนครหมายเลข3คุณอภิสิทธิ์พรหมฤทธิ์คงไม่แคล้วสุนทรรัตนากรน่าจะได้นครสวรรค์หมายเลข1คุณสรันฤกษ์อัตการนะครับผมทนายสรันหมายเลข2คุณศิริลักษณ์บัณฑิตศิลศักดิ์นะครับผมสุดสวยแห่งเมืองปากน้ำโพนะครับแล้วหมายเลข3พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทรพิงค์นะครับนครสวรรค์เมืองปากน้ำโพเมืองสี่แควลุ้นกันมันครับ เมืองที่มีห้างทองที่ชื่อไม่เหมือนใครในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นห้างทองหวังอยากมีห้างทองอยากมีตังห้างทองหวังมีตังนะครับผมชื่อประมาณนี้ ไม่รู้ใครเป็นคนคิดเนอะสุดยอดพิจิตรครับเมืองชาละวันหมายเลข1พันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์เป็นญาติกับทางคุณประดิษฐ์ภัทรประสิทธิ์แล้วก็คุณวินัยภัทรประสิทธิ์นะครับผมหมายเลข2คุณชาติชัยเจียมศรีพงศ์หมายเลข3คุณวิเชียรเทียนชัยพงศ์หมายเลข4คุณมาโนชวัฒนประสิทธิ์ต้องอย่าสับสนนะมันมีภัทรประสิทธิ์แล้วก็มีวัฒนประสิทธิ์นะครับผมส่วนทางฝั่งพิษณุโลกเมืองสองแควครับหมายเลข1คุณรัตนกาญจนรักษ์หมายเลข2คุณณชพลพลอาสาหมายเลข3คุณมนชัยวิวัฒนาถอดีตสสพรรคไทยรักไทยนะครับสมัยก่อนแล้วก็เป็นอดีตนายกอบจ.ด้วยนะครับแล้วก็หมายเลข6คุณโยรดาช่างพินิจเป็นญาติหรือเป็นอะไรสักอย่างกับทางคุณนิยมช่างพินิจนะครับสสพรรคเพื่อไทยพิษณุโลกนี่แหละครับให้จับตาดู3กับ6นะน่าจะบี้กันมันเพชรบูรณ์ครับหมายเลข1คุณอัครเดชทองใจสดลูกชายของคุณเอี่ยมทองใจสดนะครับผมสสเพชรบูรณ์ปัจจุบันนี้แหละ หมายเลข2คุณสมพรคำเนียม หมายเลข3คุณอัศมาราชสาร หมายเลข4คุณสิทธิชัยตะอาจ นะครับ สุโขทัยครับมี2คนครับหมายเลข1คุณมนูพุกประเสริฐ อดีตสสหมายเลข2คุณวิรัตวิริยพงศ์ก็สสนะครับทนายโอนะครับผม เป็นอดีตสสเหมือนกันส่วนทางฝั่งตากครับหมายเลข1คุณณัฐวุฒิทวีเกื้อกูลกิจพ่อของคุณ คุณพ่อของคุณธนัททวีเกื้อกูลกิจนะครับผมสสอดีตสสพรรคไทยรักไทย1สมัยและตอนนี้เป็นสสพรรคพลังประชารัฐ นะครับผม หมายเลข2คุณสิริกุลอนุตตรพงศ์หมายเลข3คุณคลิตปานเนียมหมายเลข4คุณดิตชัยฉันติกุลนะครับผม ก็คงไม่แคล้วเสร็จณัฐวุฒินะครับน่าจะเข้าป้าย นะครับแล้วก็อุทัยธานีครับมีเพียงคนเดียว ก็คือคุณประเด็จนุ้ยปรีแข่งกับตัวเองครับแข่งกับประชาชนให้ประชาชนออกมาเลือกให้มากๆ เขาถึงจะได้ไม่งั้น เปอร์เซ็นต์ไม่ถึงอาจจะไม่ได้รับเลือกก็ได้ โอเคมีเพียงเท่านี้พบกันใหม่คราวหน้า จะเป็นโซนไหน ตามผมสิติดตามผมให้ได้ นะในทุกๆตอนเลยนะครับผมแล้วเจอกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ